TikToker ระวังภาษีย้อนหลังมาแล้ว หลายคนเริ่มหันมาหารายได้เสริมจาก TikTok กันมากขึ้น แต่หลายคนก็ลืมเช่นเดียวกันค่ะว่ารายได้มาพร้อมกับภาษี ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้ มาเช็คกันดีกว่าค่ะว่ารายได้ที่เราได้รับจาก TikTok เนี่ยเป็นแบบไหน และจะต้องเสียภาษีอะไรบ้าง รายได้จาก TikTok มี สี่ ช่องทางด้วยกันค่ะ รายได้ตัวแรกค่ะ เป็นรายได้ที่เราได้รับจากท่านผู้ชมค่ะ เป็นของขวัญที่ได้จากผู้ชมส่งให้เรา รายได้ตัวที่สองค่ะ เป็นรายได้จากค่าคอมมิชชั่นที่เราได้จากการปักตะกร้า แล้วก็ได้จากแพลตฟอร์มนะคะ รายได้ที่สามค่ะ เป็นรายได้จากการโปรโมท แล้วก็การรีวิวสินค้า รายได้ตัวที่สี่ค่ะ จะเป็นรายได้ที่ได้จากการขายผ่าน TikTok Shop วิธีการเสียภาษีค่ะ เราจะแยกตามประเภทรายได้ต่างๆ ดังนี้ค่ะ ประเภทแรกค่ะ จะเป็นเงินได้ประเภทที่สองค่ะ เช่น ค่าคอมมิชชั่น ค่าจ้างทั่วไปค่ะ เราจะหักค่าใช้จ่ายในอัตราเหมาได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รายได้ตัวถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเงินได้ประเภทที่แปด คือเงินได้ที่เราขายสินค้าในแพลตฟอร์ม TikTok Shop เราจะหักค่าใช้จ่ายในอัตราเหมาได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สอง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หากเรามีรายได้รวมค่ะ เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หรือเงินได้สุทธิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ จะต้องทำการยื่นภาษีในแบบฟอร์ม ภงดเก้าสิบเอ็ด หรือว่า ภงดเก้าสิบนะคะ การยื่นภาษีค่ะ เราจะแบ่งเป็น สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ เป็นภาษีครึ่งปีค่ะ เราจะใช้แบบภงดเก้าสิบสี่ สำหรับรายได้ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมิถุนายน ยื่นภายในเดือนกันยายนของปีภาษีนั้นๆ และก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นภาษีสิ้นปีค่ะ เราจะรวบรวมรายได้ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะ เพื่อที่จะนำส่งแล้วก็ยื่นภายในมกราคมของปีถัดไป สำหรับใครค่ะที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท อย่าลืมเช็คเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย หากรายได้ของคุณเกิน คุณจะต้องรีบไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน สามสิบ วัน เล่น TikTok สนุกกันแค่ไหนก็อย่าลืมค่ะว่ารายได้เหล่านี้ก็จะต้องเสียภาษีเช่นเดียวกัน สำหรับใครที่ต้องการขอคำปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจโรงเรียนสอนผู้ประกอบการ by Way Accounting หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก ห้า สอง สี่ สอง หก ให้ Way Accounting เป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นธุรกิจคุณ